เขาถ้ำธง สวยมากบรรยากาศแบบ ดีเวอร์ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว นี่ทางเข้าค่ะ ผ่านภูเขา เหมือนทางไปแบบแถวกระบี่เลยอะ มากินหมูกระทะไกล ปะทิว ที่จองกางเต็นท์มาค่ะ สวยงาม บรรยากาศดีสวัสดีค่ะ จองกางเต็นท์มาไหน บรรยากาศดีมากเลย แบบแถวกระบี่อะตรงเนี้ย หมูกระทะ ตอนนี้ทุกอย่างมืดไปแล้วนะคะ แต่ว่าที่เต็นท์เราค่ะ ยังไม่มีแสงไฟ รอก่อนหมูกระทะกันก่อนนะคะ มื้อนี้ง่ายๆ เพราะว่าวันแรกยังปรับตัวไม่ทัน ยังฉุกละหุก
เวลาเราพาแม่ไปเที่ยวเราจะจัดเต็มให้เขาใช่ไหมคะ แม่เลยนึกว่านั่นคือมาตรฐานการเที่ยวของเรา พอบอกว่าตอนไปกับเพื่อนจะไปแบบประหยัด แม่จึงไม่เข้าใจค่ะ เลยต้องพามาให้รู้จริง แต่ก็แอบเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่าปกตินิดนึง
แล้วไอ้ไฟตัวนี้มัน
เต็นท์ห้องน้ำนะคะ
ใช้ไฟอะไร
นี่ค่ะ
เอา
<laughs> คุณยายเซ็กซี่มากค่ะ นี่เต็นท์นะคะ คืนนี้เราจะนอนนี่ค่ะ มีที่นอน
ของเอาเข้ามาหมดแล้วลูก
<laughs> นี่ชุดนอนยายค่ะ เซ็กซี่ไหมคะ <laughs> หัวแดงสาวหัวแดงค่ะ
หัวสีนี้ทันสมัยแม่
อืม
ถ่ายรูปให้โจ๊กทีส่งแม่ดูนี่แม่นอนเตียงแล้วลูก คิดดูสินอนเต็นท์
ถึงไหนแล้ว
ถึงตรงนี้แล้วนี่
<laughs> เราควรจะอพยพเมื่อไหร่ดีเนาะ
มันดูเหมือนต่ำลงเนาะ
อืม แต่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้เวลาประมาณตีสี่
ตี ตีสี่ครึ่ง
ครึ่ง
ตีสี่สามเก้า
ลุ้นกันสักหน่อยหนึ่ง ว่าจะรอดหรือเปล่า
ไอร้อนมันไฉมือ พอหลบไอแล้วมันก็โดน กระเด็น
ดูกล่องอยู่อ่ะดึงนกอุ่นวะละ
เจี๊ยบดูของ ตั้งมันบนโต๊ะนี่
ข้าวผัด ปูอัดเบนโตะ แล้วก็ไส้กรอก
แล้วก็พวก
ญี่ปุ่นกับคั่วกลิ้งค่ะ สำหรับคนที่จะมากางเต็นท์ เขาคิดหัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนค่ะ มีไฟและห้องน้ำให้ แต่ใครถนัดจอดรถนอนอาจไม่ได้บรรยากาศ เพราะรถจะให้จอดตรงลานจอดรถเท่านั้น เดินข้ามลานจอดรถไปจะเป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำค่ะ ถัดไปจึงมีบ้านพักให้เช่าด้วยค่ะ แต่ห่างชายหาดสักนิด กลางคืนที่นี่มีหมูกระทะขายราคาไม่แพง แต่อาจจะไม่อิ่ม แนะนำว่าติดอาหารเราไปด้วยจะดีที่สุดค่ะ ยิ่งมื้อเช้ากว่าคนขายของจะมาก็เกือบเก้าโมงเช้าแล้วล่ะค่ะ หันหน้าเข้าหาทะเล แล้วเดินไปให้สุดทางขวา จะเจอหมู่บ้านชาวประมงค่ะ ที่นั่นจะมีบริการพาลงเรือไปกินปูห้อยขา แต่ต้องจองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง เอ่อ รายละเอียดการจองไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ
ไล่กันครับ
จับปูครับ
จับปูอะครับ ได้กี่ตัวแล้วครับ
ปล่อยไปแล้วครับ
อ้าว จับแล้วปล่อยทำไมอะฮะ มันกินไม่ได้เหรอ ช่วงนี้เขาเขาไม่ให้จับใช่เปล่าฮะ <laughs> ครับ
เขาไม่จับตัวเล็ก
อ่าเขาไม่ให้จับตัวเล็กหนูจับมาได้ตัวเล็กหนูก็เลยปล่อยใช่ไหมลูก
ครับ
น่ารักมากหนูชื่ออะไรครับ
ชื่อโมดครับ
ชื่ออะไรนะ
โมดครับ
มดแล้วน้องอ่ะ
เก้าครับ
น้องมดกับน้องก้าวอืมจับตัวเล็กแล้วก็ปล่อยน่ารักมากเลยลูก สุสานหอยแครงนะคะ เนี่ยหินพวกนี้เป็นหอยแครงหมดเลย
เกาะเตียบไม่ต้องข้ามเรือมานะคะ มาตาม Google Map ได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะชมวิวริมทะเล ให้ตัดจากสายสี่ เลี้ยวแยกเข้าเส้นบางสะพานน้อย จะผ่านจุดท่องเที่ยวน่าสนใจหลายจุดค่ะ
ชุมพรเนี่ย นี่คือถนนเลียบชายทะเลชุมพรนะคะ ซึ่งจะมีหาดแบบสวยๆ ที่แบบพักชมวิวได้เยอะมากเลย สวยๆมาก นี่ค่ะบ้านพักนะคะ คืนละ หนึ่งพัน หรือกับ แปดร้อย บาทนะคะ แต่ห้อง อันไหนห้องพันห้องแปดร้อยก็ มาสอบถามกันเองนะ ถ้าจองบ้านพักติดต่อเบอร์อะไรอะคะ จองบ้านพักติดต่อเบอร์อะไรอะ เบอร์เบอร์อะไรอะ แก้วละยี่สิบสี่บาท ยี่สิบเป็นของที่ร้านอีกสี่บาทเป็น กองทุนเลี้ยงปูม้าเหรอคะ เขาเรียกอะไรธนาคารปูม้า เลี้ยงเพื่อไปปล่อยลงทะเล ไปแพร่พันธุ์ลงทะเล ผู้ใหญ่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
ศูนย์สองหนึ่งหก
ศูนย์สองหนึ่งหก
ครับ
ผู้ใหญ่
น้องผู้ใหญ่น้อง
บ้าน ผู้ใหญ่น้อง ผู้ใหญ่น้องหมู่บ้านอะไรอะคะ
บ้านแหลมแท่นครับ
บ้านแหลมแท่นใช่ไหมกางเต็นท์หรือว่า
ใช่นี่
มาจอดรถนอนเนาะเพราะว่าบรรยากาศดีนะเนี่ยผู้ใหญ่
ใช่ นี่ก็พยายามทำให้เสร็จ
นี่ค่ะ ตรงเนี้ยสามารถมากางเต็นท์หรือว่า จอดรถนอนได้นะคะ ก็ติดต่อผู้ใหญ่บ้านเนาะ เนี่ยรถมันก็เสียบ เสียบเข้าไปได้เลยอะ มีไฟให้ มีห้องน้ำให้แต่ต้องโทรมาติดต่อนะคะ ตามเบอร์ที่ให้เมื่อกี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะ ข้างในจะมีหกห้อง ซึ่งเนี่ยมากางเต็นท์ได้ เพราะว่ามันมีไฟฟ้า มีห้องน้ำ ผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยแกจะทำให้แบบต่อไฟต่อน้ำได้ แล้วก็มาพักก็เมื่อกี้ให้เบอร์ไปก็โทรมานะคะ เบอร์นั้นแกจะได้มาดูแลความปลอดภัยให้ค่ะ นี่ค่ะมีห้องน้ำ กรมหลวงชุมพร เราไปสักการะกัน
<laughs> ไม่คือกรมหลวงนี่ก็เป็น เป็นบิดาแห่งกองทัพเรืออยู่
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เลยต้องทำเรือรบให้ท่านเนาะ ให้ท่านได้ออกทะเล
พอดี
เนี่ยจอดรถได้เลยอ่ะ จอดรถกางเต็นท์อะไรได้เลยอ่ะ วิวดีเลย
ต้องแต่ต้องไปบอกผู้ใหญ่นะ
เออ ก็โทรไปเบอร์นั้นไง
เออ กางเต็นท์ได้บายเลยแต่ห้องโน้งห้องน้ำไม่มี
มี
ห้องน้ำนั่นไง หกห้อง
ห้องน้ำก็สบาย นี่ตรงนี้นี่
แถวนี้เหรอ
ตรงนี้ก็นั่งได้เนี่ย กางเต็นท์ตรงนี้ อุ้ยสวย
เออกางเต็นท์ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ตรงนี้สวย นี่จอดรถได้เลย
เนี่ยจอด
อืม
ได้